เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีเสด็จทอดพระเนตรนิทรรศการประวัติศาสตร์ชุดไทยที่สถานทูตไทยณกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับหลังจากที่เมื่อปลายปีที่แล้วก็ทรงร่วมกิจกรรมเผยแพร่องค์ความรู้ชุดไทยที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสครับอยู่กับผม Janlo Talks นะครับเจ้าฟ้าหญิงสิริวัณณวรีนะครับทรงเป็นนักออกแบบแล้วก็อยู่ในแวดวงแฟชั่นมาอย่างยาวนานนะฮะแล้วก็ทรงไม่ลืมความเป็นไทยชุดไทยหรือว่าผ้าไทยเลยนะครับอย่างเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับก็ทรงไปร่วมกิจกรรมนะครับเผยแพร่องค์ความรู้เกี่ยวกับชุดไทยที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะครับทรงเชิญกรรมการจากยูเนสโกเนี่ยมาดูประวัติศาสตร์ความเป็นมาของชุดไทยด้วยนะครับและในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับก็เสด็จไปทอดพระเนตรนิทรรศการชุดไทยนะครับชื่อว่าชุดไทย Through the Age ครับจัดขึ้นที่สถานทูตไทยณกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ แล้วก็ทรงเป็นองค์ปาฐกด้วยนะครับเกี่ยวกับหัวข้อเอ่อประวัติศาสตร์ความเป็นมาของชุดไทยตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบันนะครับจนมาถึงยุคชุดไทยพระราชนิยมทั้ง แปด แบบครับซึ่งทางสมเด็จพระพันปีหลวง ทรงมีพระราชดำรินะครับให้ออกแบบตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสาม แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าชุดไทยนี้เนี่ยจะกลายเป็นชุดประจำชาติไทย แล้วก็คอยส่งเสริมอัตลักษณ์ความเป็นไทยผ่านเครื่องแต่งกายมาจนถึงปัจจุบันครับงานนี้นะครับนอกจากจะมีการจัดแสดงชุดไทยพระราชนิยมทั้ง แปด แบบแล้วนะครับก็ยังมีการแสดงคอลเลกชันส่วนพระองค์ครับผ้าทอไทยพื้นเมือง รวมไปถึงงานออกแบบของดีไซเนอร์ไทยด้วย ซึ่งงานนี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของงาน London Craft Week สองพันยี่สิบห้า ครับแล้วก็เป็นการเฉลิมฉลองครบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยสหราชอาณาจักรนะฮะก็จะจัดกันไปจนถึง สิบแปด พฤษภาคมนี้ที่สถานทูตไทยณกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ งานนี้เข้าชมฟรีด้วยนะครับเห็นแบบนี้แล้วนะฮะก็ทำให้ชาวต่างชาติแล้วก็ทั่วโลกรู้ไปเลยนะครับว่าชุดไทยคือของคนไทยเท่านั้นนะฮะแล้วก็รอลุ้นเลยครับยูเนสโกฮะต้องให้แล้วนะครับชุดไทยพระราชนิยมทั้ง แปด แบบเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของคนไทยนะครับเดี๋ยวรอลุ้นเอ่อถ้าเกิดไม่ปลายปีนี้ก็จะเป็นช่วงปีหน้านะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ